สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าค่ะ มาเลาะเห็ดคือเก่า เพิ่นกำลังเอาง่ามยางสติก <laughs> เอาไปเฮ็ดง่ามยางสติก
ไปจ้าพี่น้อง ไปเลาะคือเก่าเฮามื้อนี้ เลาะเหมือนเดิม มาพ้อดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดปวกน้ำแกงค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ เห็ดดินน้อยพี่น้อง ดอกกำลังเป็นจูมน้อยๆตาฮักค่ะ พี่น้องพี่น้อง มาพ้อไข่เห็ดระโงกค่ะ มันไข่เห็ดระโงก บ่ทันได้มีดอกมีแต่ไข่ มันหัวก็สิเป็นไข่บ่ทันละเป็นดอกเลยพี่น้อง ไข่น้อยๆ
ไข่น้อยมันเอาบ่
ทมอ่ะ
ตัวนี้เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
ทมไว้รถ นี่เอาอยู่พ่ออยู่
<laughs> ถมไว้
ทมไว้ ที่ว่ารุ่น
ดอกนี้สงสัยสิเป็นเห็ดดินพี่น้อง เอาทุกอย่างที่พ้อจ้ะ นี่ก็เห็ดดินน้อย เห็ดดินน้อยๆ มีรานิดนึง เห็ดอิหยังล่ะพี่น้องงามงาม เห็ดตายเบี้ยตัวพี่น้อง โอ้ ดอกงามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง ดอกกำลังงาม โอ้ย อยากพ้อจั่งซี้หลายๆเด้เนาะ ดอกงามอีหลีพี่น้อง โอ้ย สองดอก ดอกหนึ่งอยู่เทิงโพนพี่น้อง เห็ดเผิ้งแดง อือ ได้เพิ่มอีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งแดง เอิ้นเห็ดเผิ้งแดงคือกันอยู่บ่จ้าทางนั้น ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ ดอกนี่น่าจะเป็นเห็ดตายเบื่อ <laughs> เพิ่นเอิ้นมาเอาเห็ดระโงกพี่น้อง ไข่เห็ดระโงก มีแต่ไข่บ่มีดอกอีหลี พ้อแต่ไข่เห็ดระโงกล้วนๆเลยมื้อนี้ ส่วนมากก็สิมาหาตามคลองเก่าที่เคยมานั่นแหละพี่น้อง เคยมาหม้องใดก็มาหาหม้องหั้นก็พอได้อยู่ สองไข่กำลังงามงาม ไข่เห็ดระโงกคือเก่าพี่น้อง อืม หมานไข่เห็ดระโงกมื้อนี้พี่น้อง สองไข่คือเก่าพี่น้อง ตั้งแต่ย่างเข้ามาในป่านี่ทันละได้ดอกเห็ดระโงกเลยเดะพี่น้อง ได้แต่ไข่เห็ดระโงกอย่างเดียว แล้วก็ป่าที่เคยมาเอาซุเทื่อนั่นล่ะพี่น้อง มาก็คือพ้อโลด ไข่น้อยมันก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอาใบตองปกไว้คือเก่าพี่น้อง ผู้ใดมาลุนก็ให้เพิ่นเอา ดอกเห็ดก่อพี่น้อง ดอกบ่ค่อยงามดอกแต่ว่าก็เอา ได้หยังก็คือเอาในตอนนี้ สองดอก ดอกหนึ่งก็จูมแหน่อยู่ ดอกหนึ่งก็อยากบานไปทางบานใหม่แล้วล่ะ แต่ก็บ่ทันเฒ่าแรงดอก พอเอาได้อยู่พี่น้อง เอามันโลด บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง แต่ก็เอา คือว่านั่นล่ะ มันอึด เห็ดอันนี้ มันแม่นเห็ดอิหยังพี่น้อง ไผเคยกินแหน่นี่ ดอกจูมงาม ไข่เห็ดระโงกอีกแล้วพี่น้อง พ้อแต่ไข่คักคักมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ได้แต่ไข่เห็ดล้วนล้วน มาพ้อเห็ดดินน้อยเด้อบาดพี่น้อง เห็ดดินน้อยดอกน้อยน้อยตารักตารักสองดอก ดอกกำลังโผล่ กำลังโผล่จากดิน น่ารัก เห็ดอิหยังล่ะพี่น้องนี่ โอ้ เห็ดก่อ ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง ดอกเป็นจูมกำลังงามจ้า เห็ดหยังน้อดอกน้อยน้อยนี่เบิ่งก่อน ดอกนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดไส้ไก่ เห็ดขี้กระดักกระเดียน เห็ดน้ำหมากเด้ดอกนี้ พ้อดีดี เห็ดน้ำหมากอีกแล้ว อืม เอาเบิดทุกเห็ดพี่น้อง บ่หิเลยช่วงนี้ เห็ดอิหยังบาดนี้ เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดหน้าขาว ดอกนี้เป็นเห็ดน้ำหมาก เอาทุกเห็ดอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่เลือกเด้อ มันอึดมันอยาก เห็ดน้ำหมาก มาพ้อแต่เห็ดน้ำหมากแท้พี่น้อง วาสนาเห็ดน้ำหมาก ดอกนี้เห็ดก่อพี่น้อง ไคอยู่ดอกว่าแม่นสิได้แต่เห็ดน้ำหมาก มาได้เห็ดก่อล่ะพี่น้อง แต่ว่ามาป่านี้มัน มันมีดอกเฒ่าปนแหม โอ้ย จะเกิดแต่ถึงพี่น้อง ได้ดอกเฒ่าดอกจูมปนกันไป ดอกใดเฒ่าก็ตาเสียดายก็ยังว่า มาบ่ทัน พู้นน่ะ เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง แต่เสียดายก็ยังว่า อืม เบิ่งนี่ล่ะ เสียดายแรง บายเบิ่งดอกนี้ก่อนพี่น้อง เป็นตาได้บ่นี่ เออ ดอกนี้มันแข็งอยู่พี่น้อง มันได้อยู่ พอได้ ดอกนี้ก็พอได้อยู่นี่ เออ พอล้างได้อยู่นี่ เอาโลด เสียดาย <laughs> ดอกนี้ก็เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมากนี่พ้อดู๋ขนาดเลยพี่น้อง เฒ่าเบิดพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะพู้นน่ะ โอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ดอกพี่น้อง เห็ดก่อดอกนี้ อ่า ได้อยู่ เกือบบ่ได้แล้ว จักเขาเอิ้นเห็ดอิหยังน้อพี่น้องดอกนี้ งามอยู่เดะ พอกำลังเป็นจูมงามงาม ดอกนี้เห็ด เห็ดก่อหรือเห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อ พ้อไข่เห็ดระโงกอีกแล้วพี่น้อง อืม พ้อแต่ไข่ แต่ก็ถูกใจอยู่ดอกพี่น้อง มันแกงแซ่บเดะไข่เห็ดระโงกนี่ อืม เอาเชื้อมันออกฝังไว้คือเก่า เทื่อปีหน้าก็ได้กินอีกเนาะพี่น้อง ดอกนี้เห็ดก่อพี่น้อง ดอกงามงาม อยากพ้อจั่งซี้หลายหลายเด้เนาะ อีหลีเดะ ดอกงามอีหลี พอกำลังจุ่มจุ่ม เด็ดขามันออกก่อนพี่น้อง ให้เชื้อมันเกิดเทื่อหน้า เห็นเขาเจ้าเฮ็ดดอกก็เลยเฮ็ดตาม เทื่อมันเกิดเทื่อหน้าเนาะพี่น้อง ดอกสวย โชว์จักหน่อย ดอกนี้เห็ดคกพี่น้อง อยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียว เด็ดขามันออกก่อนพี่น้อง เอาแต่ดอกมัน แล้วดอกนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดดิน เห็ดหน้าขาวจ้า แนมเห็นเห็ดก่อแล้วพี่น้อง ดอกเพิ่นสีแดงแดงนะ แนมเห็นแต่ไกลไกลเลย ดอกงามงาม เห็ดก่อดอกเดียวล่อตาเขาเจ้า งามเนาะพี่น้องเบิ่งติล่ะ เอ้ย พ้อเห็ดโคกพี่น้อง ก็เอาคือเก่านั่นล่ะค่ะ เห็ดโคก เอาเลยบ่ต้องหิ เห็ดยาง เห็ดยางผู้ลางคนก็กินอยู่จ้า แต่ว่ายายแหม่มบ่กิน ย่างต่อพี่น้อง จะไปต่อหรือพอส่ำนี้ อืม ไปทางใดน้อบาดนี้น้อ อวยกลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าก็เลาะไปเรื่อยเรื่อย เทื่อพ้อเนาะจ้ะ เห็นบ่มาพ้ออีหลีพี่น้องเห็ดก่อ ดอกหนึ่งจูมดอกหนึ่งบาน เห็ดก่อเหลือตาคือเก่าพี่น้อง จักสิเอาเห็ดจักสิจับกล้องพี่น้อง <laughs> ลำบากคักแต่ก็สู้เด้อจ้า เช็ดขาออกก่อนพี่น้องตามเดิม เพื่อเชื้อมันเกิดตามว่านั่นล่ะเนาะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้กำลังงามพี่น้อง มันก็แตกขึ้นจากดิน สวยสวย กำลังงามๆเนาะจ้ะ เห็ดหมากอีกแล้วพี่น้อง เอาเหมือนเดิม ป่ะ อวยเมือเนาะพี่น้อง กลับบ้านเราบัดนี้ พอแล้ว มันเที่ยงแล้ว ยายแหม่มมาตอนสามโมงกว่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ป่ะ กลับบ้านเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า